ภาพล่าสุดคู่รักซุปตาฮ่องกง แต่งงาน สิบห้า ปี ขาเตียงมั่นคงแม้ไม่มีลูก สวยหล่ออมตะเข้าสู่วัยแซยิด แต่งงานอยู่กินเป็นสามีภรรยามานานกว่า สิบห้า ปีแล้ว สำหรับคู่รักซุปตาดังฮ่องกง อย่างเหลียงเฉาเหว่ยและหลิวเจี้ยหลิง แม้จะไร้ทายาทสืบสกุลแต่ความรักความหวานที่ทั้งคู่มีให้กัน ขาเตียงไม่มีสั่นคลอน ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณเหลียงเฉาเหว่ยที่อายุครบ หกสิบเอ็ด ปีแล้ว วันนี้มาดามหลิว คนสวยก็ได้โพสต์ภาพคุณสามี พร้อมข้อความอวยพรวันเกิด แต่ใดๆ คู่นี้ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ก็ยังสวยหล่อเหมาะสมดั่งกิ่งทองใบหยกจริงๆค่ะ